บ้านที่ไทยของจาพนมค่ะ ต้องบอกว่าโกยหมื่นล้านกลับบ้านมาใช้ชีวิตเรียบง่าย ขอใช้ชีวิตติดดิน จะเป็นอะไรมาตามกันค่ะสำหรับเขาคนนี้นั้นนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่หลายท่านต้องรู้จักกัน โด่งดังไกลไปถึงต่างประเทศค่ะสำหรับจาพนมนั่นเองนะคะ เจ้าตัวเองนั้นนับได้ว่าตอนปัจจุบันนี้ก็รวมแล้ว 35 ปีที่เขามีชื่อเสียงอยู่ในวงการ เคยได้รับรางวัลสุพรรณหงส์เกียรติยศจากเรื่องต้มยำกุ้งมาแล้วค่ะ จากนั้นมีผลงานให้ได้ติดตามกันอยู่เรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นบอดี้การ์ดหน้าเหลี่ยม องค์บาก 2 และ 3 เดือดซัดดิบ เร็วแรงทะลุนรก 7 ยิปมัน ตำนานมาสเตอร์ซี และเรื่องมอนสเตอร์ฮันเตอร์ และยังมีอีกมากมายเลยละค่ะ เขาเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ประสบความสำเร็จมากๆ วันนี้ทางทีมงานเลยไม่พลาดนะคะ จะพาทุกท่านมาชมบ้านของเขากันค่ะ ต้องบอกว่ากับล่าสุดที่เขากลับไปบ้านเกิดจังหวัดสุรินทร์ กลับไปใช้ชีวิตที่เรียบง่ายกับครอบครัว เขาก็อัปเดตให้เห็นถึงบรรยากาศของภาพบ้าน มีทายาท2คนชื่อว่าน้องจอมขวัญและน้องเรือนแก้ว กับบ้านหลังนี้จะเป็นยังไงมาติดตามรับชมกันค่ะ